ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง LuckyGirl 209 นะคะ วันนี้ก็อยู่ปลายเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะปลายไม่ได้มาทำอะไรค่ะ แค่จะมาประกาศหรือประชาสัมพันธ์อะไรสักอย่างให้ทุกคนได้รู้นะคะ ก่อนอื่นเลยปลายต้องขอโทษเรื่องแบบเสียงรบกวนหรือปลายพูดติดติดขัดขัดๆด้วยนะคะ พอดีว่าอันนี้ปลายอัดสดเนาะไม่ได้เตรียมอะไรมาเนี่ยไม่แกะเสียงไก่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งที่ปลายจะมาพูดวันนี้นะคะก็คือ ช่วงเนี้ยปลายอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูกันนะคะ เพราะว่าเหมือนปลายเนี่ยหมดไฟในการทำ YouTube แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าปลายจะยกเลิกในการทำ YouTube ปลายจะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็แค่แบบมีความรู้สึกไม่ค่อยอยากลงคลิปรวมถึงแรงกดดันจากคนที่บ้าน แล้วก็งานจากโรงเรียนที่มันถาโถมเข้ามานะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปสักเท่าไหร่ แต่ว่าปลายยังทำ YouTube ต่อไปนะคะ รวมถึงทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นปลายไปโผล่ในช่องอื่นคือ อันนั้นเป็นช่วงเวลาที่ปลายพักจากการทำงานนะคะ นั่นแหละ ซึ่งปลายจะมาบอกแค่นี้แหละ แล้วก็ก่อนอื่นเลย ขอบคุณสำหรับ 300 sub ด้วยนะคะ ซึ่งตอนที่ปลายไม่ได้ลงคลิปเนี่ยคือยอด sub มันขึ้น ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้มัน 367 sub แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เข้ามารับชมผลงานนะคะสำหรับคนที่ติดตามใหม่ๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ลัคกี้เนาะ ซึ่งนั้นก็มีแค่นี้เลยนะคะ แต่ปายเนี่ยจะพยายามหาเวลาว่างมาลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ปายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ